กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนมื้อนี้ก็มาพบพ่อน้องอาตีอีกแล้วโดยมาพบพ่อน้องอาตีมื้อนี้ก็อยู่ <laughs> เตาถ่านเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ามานั่งอยู่ที่เตาถ่านเนาะมื้อนี้ก็ป้าบรรยากาศเนาะ อ่า มืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะฝนก็ตกมาคู่มือคู่มือเนาะอ่าคืนนี้ก็ฝนตกแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยอ่าช่วงดึกๆเนาะ ตอนนี้ก็ช่วงเช้าๆน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องก็ อ่าวานนี้เนาะพี่น้องเนาะตี้ก็บ่ได้เอาคลิปลงเนาะก็ต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะที่อ่าบ่ได้เอาคลิปลงพี่น้องเอ้ยอ่าวานนี้เนาะอ่าที่น้องตี้บ่ได้เอาคลิปลงก็ บ่สบายเนาะแบบเป็นไข้มา อ่าแบบว่าหน้าครัวเนาะแบบเฮ็ดแบบย่างก็จนสิบ่รอดก็เลยแบบนอนอยู่เนาะกินยาพี่น้องเอ้ยก็ไข้แน่แต่ว่าคอก็อยากแหบๆน้อยหนึ่งเนาะเว้าบ่อยากออก <laughs> โดยอ่าแบบเซาไข้แล้วก็เป็นหวัดเนาะ เพราะว่าน้องอาตี้ไปหันไปนี่ก็แบบบ่ค่อยใส่แมสอีหยังหั้นนะก็แบบอาจจะติดหวัดอีหยังนี่แหละเนาะก็ประมาณนั้น <laughs> ก็บ่พี่น้องเนาะบ่ได้เอาคลิปลงเบิดมื้อวานนี่ก็แบบเฮ็ดหยังก็บ่ได้เลย ไปซื้อยามาแล้วก็ อ่ามากินยาเนาะ ก็ นอนอยู่ก็บ่ได้รับดอกแบบนอนพักผ่อนเนาะ <coughs> โดยก็บ่ได้ถ่ายคลิป อ่าฝนนี่ก็ตกคุมื้อเนาะพี่น้องแบบไปไสก็บ่ค่อยได้ดอก อ่าถ้าแข่งฝนนี่ก็แฮ่งสิบ่สบายเนาะก็เลย <laughs> ว่าสิมา อ่าตัดพื้นเนาะบ้านพื้นพี่น้องอยู่ทางหลัง อ่าไม้น้อย โดยเนาะก็พี่น้องเอ้ย ก็พื้นไม้น้อยเนี่ยเนาะแบบตัดเมียนก็อ่านั่นนี่ก็แบบ อ่านะ เรียนแม่นแล้วเนาะ <laughs> แต่ว่ายังบ่ทันกองพี่น้องเอ้ยแบบไม้น้อยก็ยังบ่ทันบ้านอีหยังเลยก็แบบสิเศร้าไข่คักๆเลยเนาะอันนี้ก็แบบอยากนั่งหัวอีหยังอยู่แต่ก็ปั้นได้อยู่ดอกเนาะ เพราะว่าฝนตกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็อ่ายุงก็หลายเนาะเพราะว่าฝนตกลิ้นนี่ก็ยุงหลายแฮง อ่าสิเข้าพรรษาแล้วก็แฮง อาจจะตกจนฮอดมื้อเข้าพรรษาเนาะอ่าเข้าพรรษาแต่ละปีพี่น้องเนาะต้องฝนตกมา แบบจนอ่าลงวัดอีหยังจนบ่อยากได้พุ่นแหละเนาะแบบอ่าฝนตกห้ำ <laughs> เพื่อไปฮอดก็โตเปียกหมดเลยเนาะแต่ละปี อ่าแต่กะวัดนี่ก็ไกลเติบเลยเนาะส่วนหลายเนาะที่มักไปวัดแถวอ่า พวกเอยซาเพิ่นบวชเนาะพี่น้องอ่าอาจจะเป็นแบบคนโบราณหรือว่าอีหยังแหละเนาะมันก็แบบมีหมองนั่งหมองหยังแต่บางวัดก็มันไปกับคนหลายเนาะแบบมาสวย แบบเฮากับพาออกมาเฮ็ดเวียกอีหยังแหน่ก็แบบไปหม้องคนบ่ค่อยหลายปานใด อ่ายุงก็หลายแฮงเนาะบรรยากาศพี่น้องป้าแบบบ่เห็นตะเวนเลย <laughs> ช่วงนี้ก็สวยเติบแล้วเนาะแฮงอ่าอันนั้นมา ก็เลยสีมาแบบอ่า <laughs> บอกพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าโอ้ยว่านี่เนาะเนาะตีไปไสเนาะเพราะว่าบ่เห็นเอาคลิปลง <laughs> ก็บ่สบายพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็กินยาเลยแหละ จะไปซื้อยามากินแล้วก็นอนกลางคืนก็แบบตื่นตอนเช้ามากก็ไข้อยู่ แต่ว่า <laughs> เสียงคอก็อยากอันแหบๆหน่อยหนึ่งเนาะเว้าก็บ่ค่อยออกปานนี้ แบบว่าวัดก็ยังยังยังอยู่เนาะกินยาอ่า นอตีกินยา อ่าดีวัดอะไรเนาะจักซื้อยายังแหละลืมละ อ่ากินยาพิษพี่เนาะดีวัดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะทาง อ่า เทิงฟ้าเนาะพี่น้องอ่าว่ามืดครึ้มแห้งเดี๋ยวก็ฝนสิมาอีกแหละบัดนี้เนาะ
โดยเนาะ
โดยพี่น้องป้าผู้ <laughs> ทาง มืดเนาะโอ้เบิ่งพี่น้องเอ้ย อ่าบรรยากาศ บ่มีแดดบ่มีหยังเลย <laughs> มืดแห้ง คืนนี้ก็แบบ อ่าช่วงเดึกๆเนาะ ฝนทั้งฝนทั้งฝนทั้งลม อ่าแบบฝนฝนฟ้าเนาะ โอ้โห มืดครึ้มมา เดี๋ยวก็ฝนตกมาอีกแล้วเนาะ <laughs> อ่าทางนี้ก็ก่อมือนั่นเนาะพี่น้องช่วงแรงๆแต่ว่ายังบ่ทัน อ่ากองเนาะเพราะว่าขวัดเบิดวางได้นี่แหละ ก็เลย อันกองเป็นแบบนี้เนาะแต่ว่ายังบ่ทัน อ่าสิกอง อันนี้ก็จะเป็นไม้น้อยเนาะสิมาบ้านไม้อันนี้แหละพี่น้องแบบ ไม้น้อยๆอันนี้แหละ แบบไม้ซ้อนอย่าง เบิ่งป่าเนาะแถวนี้อยากคือเฮ็ดสิออกพี่น้องแต่ว่า อันโซกสิบ่มีดอก ฝนตกเนาะคืนนี้กะ มื้อนั่นก็ได้นะหั่นนะเนาะเฮ็ดปวก <laughs> ตัดไม้กับอ้ายพามีเพิ่น โอ้หมาเนาะตีเนาะแล่นเขาหายังนอนนะ <laughs> ป่าแบบนี้นี่เฮ็ดเป็นตาออกแต่ว่าแบบ ยังบ่ทันฮอดมือเพิ่นออกดอก ยุงหลายฝนตกนี่ ไม้อันนี้ก็ยังหลาย แต่ว่ายังบ่ทันกองเบิดอยู่แบบ กองหลายเถื่อเนาะเพราะว่าเห็ดเต้าน้อยพี่น้องบ่ได้เห็ดเต้าใหญ่ปานใดแบบขี้เลื่อยก็บ่พอแน่เนาะขี้เลื่อยน้อยเดียวหนึง แต่แรกว่าสิเห็ดเต้าใหญ่กว่านี้น้อยนึงเนาะเพราะว่า นั่นแล้วก็ขี้เลื่อยก็ซ้ำนี่แหละ <laughs> ถ้าสิไปตากเอากะป้านักแห้งพี่น้องเนาะฝนตกแบบนี้นี่แห้ง ย่อบ่ได้เลย <laughs> แต่เก่ายังว่านะอันใครแน่นะฝนแบบฝนยังบ่ได้ตกปานใด เดี๋ยวน้องราตรีก็สิไปเอาผ้ามาบ้านไม้เนาะพี่น้อง บ้านไม้น้อยเมี่ยน โดยเนาะตอนนี้กะไปเอาผ้ามาแล้วพี่น้องเนาะกะสิมา บ้านน้อยๆแบบนี้ ผ้ากะ ผ้านี่เลยเนาะ <laughs> ตัดเพราะว่าตัดเลื่อยมันกะ มันสิหักแล้วพี่น้องเนาะตัดผู้เดียวก็อยากบ่ได้เพราะว่ามันดึงเอาเนาะตีกับแบบตัดผู้เดียวบ่ได้นี่ ยุ่งหลายๆเลย ตอนแบบนี้ก็ยุ่งหลายเนาะแบบมันบ่ได้แดดสวยแล้วแต่กะมันยังบ่เห็นตะเวนอยู่ ตัดนี่บ่ได้เนาะต้องจับขึ้นมาตัดเอา ยุงก็หลายๆเนาะ เบิ่งฝนกะ <laughs> คือสิตกเรียนมือเลยเนาะ ตอนนี้กับฝนสีมาเลยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสีเขียวตัด เดี๋ยวฝนสีตกห้ำ <laughs> จะสิตัดได้เท่าใด ยุงหลาย อุ้ย <laughs> ตัดกับตัดซ้ำนี่เนาะพี่น้องแบบมันจังซ่อนได้ ถ้าตัดอัน อ่ายาวลายกาแบบมันซ่อนบ่ได้เนาะมันก็บ่ไหม้ <laughs> ก็ต้องได้ตัดแบบนี้ ตอนแรกว่ามื้อนี้เนาะน้องราตรีก็ว่าสิเข้าไปอันหาเลาะเบิ่งเฮ็ดนะพี่น้องแบบอันตอนสวยๆว่ะแต่ก็บ่มีหมู่เนาะสู้สิบ่ได้ไป ว่าอุทัยเพิ่นก็อันไปหาเฮ็ดเวียกแหล้วเนาะเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่แถวใกล้ๆเฮือนเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นให้แบบเพิ่นเฮ็ดไร่เป็นมื้อเนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าอ่ามื้อแปดสิบพันเนาะพี่น้องเนาะที่ก็ว่าบ่เป็นว่าอ่าเป็นเงินบาทก็บ่ฮู้ว่าเท่าไรเนาะได้แปดสิบพันกีบพี่น้องมื้ออ่าเพิ่นไล่เป็นรายวันเนาะแบบวันเอาเอาเป็นแบบเป็นมื้อเป็นมื้อเลยแบบว่าอ่าเพิ่นเลิกตอนแลงแล้วก็แม่นๆเพิ่นเอาเงินถ้าเอาเป็นเดือนก็ได้อยู่เนาะแต่แบบว่าเพิ่นก็อาจสิบ่มีเงินใส่น้ำมันรถอีหยังนี่แหละเพิ่นเลยเอาเป็นมื้อ <laughs> ก็เลยอันนั้นบ่ได้ไปมีแต่เช้านี้เพิ่นโทรมาหา <laughs> บ่ได้ไปหาเฮ็ดบ่ว่าถ้ามื้อพักเพิ่นก็สิมาชวนอยู่เพิ่นว่าไปหาเฮ็ดแถวทางอันนอตีเคยไปกับไอ้พามีเพิ่นแหละเนาะกับพ่อมีเด้อพี่น้องถ้าไปหาเนาะแต่ว่าแถวนี้ก็บ่ค่อยมีดอกแถวใกล้หลายเนาะ แต่ว่า <laughs> พอดีก็ว่าบ่ค่อยออกปานใดเนาะพี่น้องแบบเสียงมันจะแหบๆหน่อยนึง เพราะว่าอ่าเป็นหวัดยังบ่ค่อยเซาปานใดดอกก็กินยามันก็อยากค่อยๆเซาไปนำ ยุงก็หลายๆกัดนะ ฝนตกอันแทบสิคู่มื้อเลยนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็ตกมาอีกแต่บ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยเพิ่นสิตกอยู่บ่เนาะ <laughs> อ่าอาจจะตกคือกันก็ยังบ่ฮู้เนาะ เบิ่งก็สู้สิตกอยู่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวเขียวตัดเดี๋ยวฝนตกห้าม <laughs> ฮ้อนเนาะ <laughs> บ่ได้แดดแต่ก็อ้าวพี่น้อง อ่าตัดตอนนี้ก็ <laughs> ได้หลายเติบอยู่เนาะ เดี๋ยวก็ อ่าสิจบคลิปไปก่อนเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ได้สิไปอ่ะ หาตัดพื้นต่อ <laughs> เพราะแบบ เหือออกเนาะ มันก็บ่ได้ฮ้อนเนาะพี่น้องแต่ก็มีเหือเพราะว่ามันอ้าว แต่ฝนบ่ตกนี่แหละแห้งฮ้อนเนาะ <laughs> ยุงก็หลายพร้อม กะประมาณนั้นแหละเนาะพี่น้องเอ๋ยเนาะตี้ก็สิจบคลิปไปเพียงซ้ำนี้ก่อนเนาะก็สิไปหาตัด อ่าไม้ก่อนเนาะพี่น้องโดย ก็คือน้องอาตี้เว้าเนาะว่านี่บ่ได้เอาคลิปลงกะบ่สบายพี่น้องเอ๋ยอ่าแบบว่าเอาคลิปลงบ่ได้เนาะแบบ ถ่ายคลิปกะ <laughs> เว้าแทบสิบ่ออกพู้นแหละเพราะว่าอัน อ่าเจ็บหัวเนาะแบบเจ็บหัวร้อนหัวแห้งแล้วก็ อ่าซื้อยากินแล้วก็นอนพักผ่อนเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายเลยเนาะขอให้พี่น้องก็ต้องขอโทษนำหลายๆเนาะ ก็จากคลิปนี้เนาะพี่น้องเลยเนาะตี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อที่รับชมคลิปน้องราตรี ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องโดยก็ฝากให้พ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องราตรีแหน่เด้อเนาะโดยจากคลิปนี้เนาะน้องราตรีก็ขอตัวไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี